สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาหน้าพี่น้อง ครับ อู้นเขาหน้าปังครับ ปีนี้ไม่ได้เฮ็ดเองครับผม ให้ พอเฒ่าแย่เฮ็ด เขามาอ้อมหัวไว้ให้ พี่น้องมาเขามาแบบ จังไดล่ะครับมาหาหาอยู่หากินนี่แหละ แต่ว่าเขา มาแบบ มาเอาของเฮานะครับก็เลยอ้อมไว้ แต่ว่าอ้อมบ่ดีดอก มีเนี่ยอันใดเอาพ่อสิเอาเขาเอาเบิดนะ <laughs> ว่าสิพาพี่น้องมาหว่านแหครับวันนี้ครับ หว่านแหทาเฮาเคยหว่านนี่ล่ะเป็นไดบ่สิของงู <laughs> สิของงูครับลองเบิ่ง ครับลองเบิ่งลองเบิ่ง ไม้ ที่เคยหว่านครับ ก็สิมีหม่องสองหม่องเลยครับมันใกล้กันมันอาจสิถึกบ่ถึกนะครับเนาะมาลุ้นนำกันครับว่าสิได้บ่ได้ โอ้พี่น้องปลาใหญ่บอนครับพี่น้อง เขามาซิดเบ็ดอยู่นี่แหละพี่น้อง โอ้ มีหอดบัวต้นไหม โอ้หม่องนี้บ่กล้าหว่านเด้ มันต้นไม้ตะกี้มันมีต้นไม้พี่น้องมันนี่มันลงไปลงเบิด ตะพัดน้ำไม่สิว่านนี่แหละครับสิว่านนี่ลองเบิ่งเพราะว่าต้นไม้มันสิโคนไปพุ่นนะ พุ่นนะ กระช่างป่าครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิว่านหม่องนี้ละ ลองเบิ่งของก็จังหมดพี่น้อง มันเป็นหม่องไอ้เงาต้นไม้ เป็นยังไง ทดสอบเบิ่ง ผมก็สิบ่กล้าว่านไปไกลดอก บ่ไกลปะ <laughs> เอาโซใดโซเสีย โอ้ป่าบ่อนพี่น้อง คือสิบ่ของหรอกตี้ <laughs> คือสิบ่ของหรอกตี้ เดี๋ยวลงสิลงไปห่าวข้างล่างแล้วพี่น้อง ยันห้าถึกป่าหันบ่ได้ ของเอียงล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยไม่ <laughs> โอ้ย เต็มเต็มเลยไม่ เอ้า ได้หมองว่านแล้วล่ะ ปุ่น ทั้งปุ่นเป็นกระว่านอยู่พี่น้อง <laughs> ขึ้นเรือว่านครับ เอ้าได้หมองว่านแล้วหมองนี้บ่ของครับสิได้ว่านหัวรุ่นปุ้ย ป่าบ่อนพี่น้อง คือ กระช่างป่าครับเพิ่น เพิ่นมาให้อาหารป่าบัดนี้มันเสร็จอาหารมันก็สิลอยมา ทีนี้ป่ามันก็สิมากินพี่น้อง เอาครับพี่น้อง ขางกระสั่งนะพี่น้อง แต่ว่าคือมีหอดรอบ <laughs> นี่ทดสอบบ้านนึงพี่น้องคลองกระมุดทะละ ครับแถวนี้ก็บ่ลึกปานใด ครับบ่ลึกปานใด สิมีป่าบ่เนี่ยรอบเขาเจ้าครับพี่น้อง โอ้ยหมองว่านแหหมองเคยว่านแหมีรอบ สิว่านไปทั้งพุ่นล่ะพี่น้อง หานบ่ของ ถ้าว่าแหเบาลูกลงซานี่ท่านป่าบ่บู้ขันมันได้มีป่าก็ได้ บ่ต่ำ แหเบาพี่น้อง บ่ต่ำเลยโอ้ย ว่าจะได้ปลานิ่นหลงแน่วะ <laughs> เห็นเขามาบ้านนะครับเขาเคยได้ปลานิ่นแบบมันออกอยู่นอกกระชังนะพี่น้อง ปลานิ่นนอกกระชัง ประมาณ เอาพี่น้อง ท่าใด ก็ มาลุ้นกันครับผมว่าจะคลองหรือบ่คลอง <laughs> เพราะว่าน้ำมันไหลพี่น้องทึ่งบ่แน่ใจว่ามันสิของบ่ของนะครับ ความมันนี่บ่ต้องเว้าถึงครับบ่ทันได้เว้า <laughs> เอ้า มันนี่ก็สิปล่อยให้มันไหลลงแล้วครับ โอ้ป่าเสียลอย มึงพี่น้องเอ้า ไปแล้วพี่น้องวันนี้ก็สิลงไปเอา โอ้ เย็นบ่ยามมาเช้า เออบ่เย็นปานใด มีปลาบ่ ปลาหยังปลาเสือติ แหพื้นนี่มันเบาพี่น้อง โอ้ปลาเสืออีหลีพี่น้อง โอ้ปลาบ่มี เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปลาเสียตัวนี้กัน ใช่ล่ะนี่ นี่พี่น้อง ที่ตายซะก่อนซะบุ ออกทางนี้ได้บ่ นี่เก็บที่ขวด ออกทางเก่าเธอเด้อ ไม่สิตาย โอ้ยเอาเอาออกทางนี้ก็ออกเอา เดี๋ยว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  โอ้ยเลยสิตาย เรียนมาถือแค่ยังตัวยังไงถือก็บ่ถือ เป็นปลา สวยงามครับพี่น้อง ปลาสวยงามเขามีตู้ปลาเขาไป เอาไปใส่ตู้ปลาพี่น้อง เนาะออกแล้วไป ไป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  <laughs> เอาโอ้วินข้าวหนึ่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งรักไปแล้วไปแล้ว <laughs> ตั้งรักได้ไปแล้ว เอาพี่น้อง สรุปว่าได้เต็มหนึ่ง <laughs> วานสามเทียได้เต็มหนึ่ง กะมันจังไดล่ะพี่น้องมันเบิดหมานเฮ็ดจังได๋ <laughs> ครับถ้าเคยวานอยู่หน้าเนาะมันก็ตะกี้มันก็เคยได้เนาะ ได้ปิ้งนั่นแหละ เห็นเขาเจ้ามาวานจังซี่เขาเจ้าห้างเทียเขาเจ้าได้ปลานิ่นจังซี่พี่น้องแต่ละโตสองโตจังซี่แหม ของประมาณคือเพิ่นเอ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง